สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมา ซุปต้ม ผักติ้วครับนี่ดอกผักติ้วกับน้ำผักติ้ว ใส่หัวหอย ต้มปลาเข็งใส่ป่นใส่ครับนี่ครับ เดี๋ยวติดรอ ต้มผักติ้วให้เปื่อยๆก่อนครับ รอติดตามรับชมเด้อครับพี่น้องครับ ต้มปลาเข็งไว้จะป่นใส่กันครับกับซุปผักติ้วครับพี่น้องครับ ต้ม ผักสาบก็สิสุกแล้วครับพี่น้อง เดือดลงหม้อแล้ว เดี๋ยวรอขึ้นต้ม ผักติ้วใส่กันครับ ต้มผักติ้วครับพี่น้องเอาผักติ้วใส่ก่อนต้มเปื่อยๆอย่างนี้มันตำ นะ ต้มดอกผักติ้วพี่น้องอาหารชั้นสูง อีสาน 100% ครับพี่น้องวันนี้ ต้มเปื่อยๆก่อนโอ้ดอกงามให้ขาวจนพูนอยู่ ต้มเปื่อยๆครับพี่น้อง น้ำแดงอุตงเลย แล้วมันจังสิ ใส่ได้เห็นน้ำบ่เปื่อยมันกินบ่ได้ เมื่อใกล้พี่น้องมันใกล้ เมื่อใกล้ในผักติ้วนี่ผมผักติ้วนะพี่น้อง ผักติ้วสุก เปื่อยแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็สิเอาไปล้างน้ำครับ อันนี้ ต้มป่นปลาเค็งครับ แต่ปลาเค็งมาตำใส่นะครับพี่น้อง หัวหอย ผักหอมเนี่ยครับอันนี้ครับ ส่วนประกอบเครื่องปรุงน้ำปูน้ำปลาธรรมดาครับพริกป่น ข้าวคั่วครับ เนี่ยครับ ล้างมาแล้วเป็นคือครับผักติ้ว ต่อไปก็จะมา ตำ เนื้อปลาเข็งใส่กันครับเอาเนื้อแกะเนื้อออกแล้ว ใส่ผักติ้วที่ต้มไว้ครับ ดอกผักติ้ว ตำตัวให้มันเข้ากันครับ ให้มันแหลกๆจักหน่อย ต้มต้องต้มให้เปื่อยเลยครับพี่น้องครับต้มบ่เปื่อยมันตำบ่แหลก มันเป็นขาหยา อาหารอีสาน 100% ครับพี่น้อง ซุปดอกผักติ้วใส่หัวหอยพี่น้อง หลังจากตำแหลกแล้วก็สิใส่หัวหอยเข้าไปครับ หัวหอยที่ล้างไว้แล้ว ซอยไว้แล้วครับ ตำเข้ากัน ให้มันเข้ากัน ส่งเข้ากันครับพี่น้อง ตำแล้วแล้วก็สิใส่เครื่องปรุงเข้าไป ใส่พริกป่นเข้าไปครับพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายครับ พริกป่น ผงนัวครับ น้ำปลาร้า น้ำปลา คนเข้ากันแล้วครับ ใส่หอมเข้าไปครับ หยอดน้ำจักหน่อย แข็งหลายให้พอดี ให้มันเป็นน้ำอะเจาะจักหน่อย ซิมเบิ่งแซ่บแล้วครับพี่น้อง ตักใส่จานเลยครับ เสิร์ฟเลยบัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับซุปดอกผักติ้วใส่หัวหอม ใส่หัวหอยครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมด้วยครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ